เขาบอกว่าคนที่สำเร็จไม่ใช่แค่คนช่างฝัน แต่เป็นคนที่ขยันที่ฝันแล้วลงมือทำนะครับพี่น้องครับ และขณะนี้คุณอยู่กับพวกเราครับทีมงานรถนำเที่ยวรับส่งสนามบินภูเก็ตราคาย่อมเยาครับ เที่ยวสนุก เที่ยวปลอดภัยบริการทุกวัยและพร้อมใส่ใจทุกระดับครับ
Don't want no short dick man.
เราคือทีมงานนะครับเรื่องราวในการให้บริการที่ดีที่สุดครบครันและทันสมัยที่สุดนะครับ ในเรื่องราวของรถตู้นำเที่ยวครับ ฝากไว้หนึ่งในใจคุณด้วยนะครับมาภูเก็ตครั้งคราวใดขอให้คิดถึงเราครับ นี่คือทีมงานคุณพี่บีครับ รถนำเที่ยวชั้นนำครับ
No short dick man. What in the world is that fucking thing?
ติดต่อสอบถามไปเลยนะครับที่ 092 504 7935 นะครับ
Dick I have ever seen.
หรือจะเป็นที่ 094 580 8814 ครับพี่น้องครับ
Teeny weeny.
บริการรถเช่าพร้อมคนขับ นำเที่ยวรับส่งสนามบินในราคากันเองครับ อยากจะเที่ยวให้ยับ ต้องการประหยัดทุนทรัพย์ยังไงทักหาเราด่วนครับ นี่แหละครับบริการทุกระดับประทับใจทุกวัยมีความปลอดภัยทุกเส้นทางครับ เราคือทีมงานที่ตอบโจทย์ที่สุดทันสมัยที่สุดในย่านของจังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่แหละครับมาเที่ยวภูเก็ตครั้งคราวใด เรียกใช้เราได้ครับนี่คือทีมงานของคุณพี่บีครับยินดีให้บริการครับ